เลยบุกเลยบุกเลย ผมเลย ไป มีอาการแล้วหนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสาม test มีอาการแล้ว มีอาการอะไรมีอะไรโรคเหรอโรคเหรอ เอาแล้ว มาแล้ว เอา อาการเหรออาการเป็นยังไงบอกหมอสิ เดี๋ยวเราไปชุบเดี๋ยวเราไปชุบ
ขอบคุณนะ
เอา
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
มันนึกว่า เดี๋ยวเราให้มามาเอา
อันนี้ดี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 
นี่ยาใหญ่ยาใหญ่ ตรงนี้ เหมือนเหมือนเนียนอะเอาดิเหมือนเนียนอะอาการเป็นยังไงซื้อต่อได้ไหม สิบยี่สิบยี่สิบไม่ไม่ซื้อเหรอไม่ซื้อต่อด้วย เอาแล้ว การมันเป็นยังไง ไหนมีคนอยู่กับนายอ่ะมีตัวหนึ่งเลย สวย การมันเป็นยังไงโรคอ่ะโรคอ่ะ ถ้ามีอาการอย่างนี้เล่นต่อไปไม่ได้แล้วต้องส่งโรงพยาบาล โรค บี วาย เอ เอส Werewolf Apollo Spy การอีกแล้วกับเบอร์หนึ่งเลยมีมี มันมีอาการเพื่อนมันมันอยู่แถวแถวนายน่ะเราเห็นรูปเท้าอยู่บนหัวนาย น่าจะอยู่บนบ้านไม่ก็ใกล้ๆแหละนายนั่นแหละ เอาแล้วสวย ดาวสวยรวย
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
อพอลโลเชโดเอาเรื่อง ยิงแล้วมีอาการเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปช่วย ไหนใครยิงเพื่อน เอาแล้ว เดี๋ยวเราไปแล้ว ด่วนจีเลยด่วนจีเลย มาเลยด่วนเลยด่วนเลย ด่วนเลยด่วนเลย มาเข้าเลยเพื่อนเข้าฮอต สวย ดาว S B S B V มามา มีอาการเหรอมีอาการ มีอาการสวยมีอาการตรงนี้มีอาการไม่ตึงไม่ได้ตึง โดนยิงล็อกขา
skill cooldown อยู่
ชาร์จเลยเพื่อน
เอามา
มันไม่ตึง มันไม่ได้คล้ายคลึงกับอะไรด้วย ตรงเนี้ย
โอ้ มันไม่มีอาการ เอเอสเก่ง